อรุณสวัสดิ์แฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับมาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาทที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีหรือว่าถ้ามีข่าวใหญ่ๆที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังในส่วนของคอนเทนต์นี้นะฮะไม่ว่าจะฟังโดยการที่นั่งฟังในออฟฟิศหรือบางคนก็บอกว่าบางทีขับรถระหว่างทำงานเนี่ยก็นั่งฟังไปด้วยดีฮะจะได้รับข่าวสารไปพร้อมๆกันเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องราวโอซิมเฮนแล้วก็รางวัลของ PFA นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครที่อยากสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอลนะฮะก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมสิงห์ World of Football Match Live เนี่ยผ่านไปแล้วนะฮะเกมเชลซีแมนซิตี้ผลสกอร์ถือว่าไม่ happy เท่าไหร่แต่ในงานเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับใครที่อยากจะให้จัดอีกหรือว่าอยากจะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้ก็ไปกดไลค์เพจสิงห์ World of Football ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเกี่ยวกับข่าวสารนะครับ อ่ะไปว่ากันถึงข่าวนะฮะเราเริ่มกันที่เมื่อคืนนี้ประมาณตี 2 ตี 3บ้านเราครับมีการประกาศรางวัล PFA ครับทีมยอดเยี่ยมนะ Team of the Year ครับมีดราม่าเล็กน้อยครับประตูเนี่ยเป็นดาบิดรายานะครับเนื่องจากคลีนชีตมากที่สุดนะฮะเกมรับมีซาลิบาฟันไดมาเกาเยสแล้วก็วอลเกอร์กลางเนี่ยโรดรีไรส์โอเดกาดแนวรุกฮาแลนด์โฟเดนแล้วก็วัตกินที่ว่ามีดราม่าเพราะว่า เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโคพาเมอร์เนี่ยยิงประตูกับแอสซิสต์รวมกันเนี่ยมากที่สุดใน Premier League แต่ไม่มีชื่อในทีมยอดเยี่ยมอันนี้ก็เป็นที่น่าสงสัยของแฟนเชลซีในโลกออนไลน์นะครับเขาบอกว่าทำไมพาเมอร์ไม่ติดทีมแต่ว่าอย่างน้อยพาเมอร์เนี่ยก็ยังได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ PFA นะครับก็จากผลงานที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้วนั่นแหละรวมไปถึงฟิลโฟเดนครับก็ได้รางวัล ผู้เล่นยอดเยี่ยมจากการโหวตของเพื่อนร่วมอาชีพนะฮะรางวัลดาวรุ่งเนี่ยเป็นของทางฟิลโฟเดนซึ่งก็ไม่พลิกนะฮะเพราะว่า ก็เหมือนกับผัดกันเอาไปคนละรางวัลนะฮะดาวรุ่งยอดเยี่ยมเป็นของโคพาเมอร์ส่วนทาง player หรือว่าการโหวตจากผู้เล่นเนี่ยเป็นฟิลโฟเดนนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็มีรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยยังคงจับตาดูสถานการณ์ของวิกเตอร์โอซิมเฮนครับแต่พวกเขาต้องการที่จะยืมตัวมากกว่าการดึงตัวแบบถาวรในเวลาที่เหลือของตลาดนี้นะครับนี่เป็นสถานการณ์ที่พวกเขาทราบดีว่าไม่ใช่สิ่งที่ตัวนักเตะต้องการในขณะนี้ ขณะเดียวกันครับก็โรมาโน่รายงานเรื่องคอนอร์กาลาเกอร์ครับว่าจะเปิดตัวในฐานะนักเตะใหม่ของแอตเลติโกมาดริดในวันพุธครับที่สนามเมโทรโพลิตาโนซึ่งประมาณสักตี 3บ้านเราเนี่ยก็มีภาพ ทางกาลาเกอร์เนี่ยเดินทางมาถึงมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ออนสตีนรายงานว่ากาลาเกอร์เนี่ยกำลังเดินทางไปสเปนนะครับเพื่อบรรลุข้อตกลงกับแอตเลติโกมาดริดนะกับเชลซีข้อตกลงเนี่ยอยู่ที่ 42 ล้านยูโรครับซึ่งรวมเงื่อนไขส่วนแบ่งในอนาคตที่ไม่ได้เปิดเผยสำหรับเชลซีอีกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นรายงานตอนช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มบ้านเรานะครับซึ่งพอตี 2 ตี 3เนี่ยในเวลาบ้านเรานะฮะกาลาเกอร์ก็เดินทางถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะที่ข่าวเจ้าฟิลิกมีอะไรกันบ้างครับสรุปไปเรื่อยๆครับเป็นไทม์ไลน์ครับซึ่งตอนนี้เอาว่ากันตามตรงก่อนที่ผมจะพูดข่าวฟิลิกเนี่ย รอชูเสื้ออย่างเดียวตอนนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยประมาณตี 4นะฮะยังไม่มีการชูเสื้อแต่ไม่พลิกผมบอกแฟนเชลซีเลยนะฮะก็โรมาโน่รายงานบอกว่าวันนี้เป็นวันของเจ้าฟิลิกกับเชลซีครับแผนการเป็นที่ยืนยันนะครับเขาจะเดินทางไปที่ลอนดอนเพื่อตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาวันนี้สัญญายาวจนถึงมิถุนายน 2030 ครับพร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งฤดูกาลฟิลิก นะตื่นเต้นที่จะได้กลับไปที่เชลซีครับตามที่มีการบรรลุข้อตกลงกับจอชเมนเดสเอเย่นของเขานะฮะก็ตอนนาทีนี้นะฮะประมาณเกือบตี 4เนี่ย ยังไม่ชูเสื้อแต่ไม่มีปัญหาหรอกนะฮะชูแน่นอนนะฮะขณะที่โรมาโน่ก็บอกว่าเจ้าฟิลิกอยู่ในลอนดอนแล้วนะครับขณะนี้เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและทำตามขั้นตอนในฐานะนักเตะเชลซีอันนี้เป็นข่าวตอนช่วงประมาณสัก 2-3 ทุ่มบ้านเราเมื่อวานนี้ซึ่งก็มีรายงานบอกว่าเจ้าฟิลิกเนี่ยเสร็จสิ้นการตรวจร่างกาย part หลักในลอนดอนแล้วนะครับและเขาจะเซ็นสัญญาภายในวันนี้สัญญายาวจนถึงปี 2030 ครับพร้อมออปชั่นขยายอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับนอกจากนี้ครับ Sky Sport ยังเพิ่มเติมบอกว่าดีลเจ้าฟิลิกเนี่ยจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ยังไม่มีการเปิดเผยค่าตัวครับแต่จากข้อมูลของเราเนี่ยแพ็กเกจค่าตัวอยู่ที่ประมาณ46ล้านปอนด์ ส่วนออนสตีนครับรายงานในสื่อที่เชื่อถือได้บอกว่าดีลเจ้าฟิลิกเนี่ยจะไม่มี add-on ครับแต่แอตเลติโกมาดริดได้ทำการเจรจาที่จะใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งทางการขายไว้ในอนาคตด้วยคือถ้าเชลซีขายเนี่ยแอตมาดริดอาจจะได้ส่วนแบ่งนะโดยค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 45.5 ล้านยูโร ซึ่งออนสตีนก็บอกว่าค่าเหนื่อยของเจ้าฟิลิกเนี่ยจะเข้ากับโครงสร้างของเชลซีได้อย่างลงตัวโดยมีโบนัสพิเศษที่ขึ้นอยู่กับผลงานเป็นหลักอาจจะลดค่าเหนื่อยลงแต่ถ้ายิงประตูเยอะพาทีมไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็อาจจะมีค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งออสตีนก็รายงานคล้ายกันบอกว่าค่าตัวเจ้าฟิลิกอยู่ที่ 45.5 ล้านปอนด์ไม่มี add-on ครับแต่มีการแนบออปชั่นส่วนแบ่งทางการขายในอนาคตนะครับ ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์อื่นๆที่น่าสนใจนะฮะเมื่อวานนี้นี่เจมี่คาราเกอร์ก็ นะฮะเรียกรถทัวร์เรียบร้อยจริงๆก็ยังมีเพิ่มอีกนะคาราเกอร์ก็บอกว่าเปโดเนโต้เนี่ยเป็นการคาดการณ์ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่สร้างความแตกต่างของเขาและบอกว่าเขาสามารถเล่นให้กับทีมที่ดีที่สุดในโลกได้เลยและเขาคงจะดีใจมากถ้าหากลิเวอร์พูลเลือกคว้าตัวไปนะครับก็ไม่รู้โยงไปเข้ากับลิเวอร์พูลได้ไงนะฮะส่วนแกรี่เนวิลครับนี่ก็ไม่ต่างกันนะบอกว่าผมอยากรู้สิ่งที่เจ้าของเชลซีรู้แต่คนอื่นไม่รู้ ผมไม่เข้าใจเหตุผลที่ต้องเซ็นสัญญายาวครับถ้าพวกเขาประสบความสำเร็จคุณก็ต้องยกระดับเงื่อนไขสัญญาขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าล้มเหลวเนี่ยมันก็ยากที่จะเอาพวกเขาออกไปนะครับก็อันนั้นเป็นเรื่อง business ธุรกิจซึ่งเขาวางแผนมาแล้วล่ะท็อดโบลี่นะแกรี่ไม่ต้องสงสัยนะฮะเขาละเอียดยิบพวกนี้นะครับขณะเดียวกันนะฮะก็ มีรายงานว่าเซซาเร่คาซาเดกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วนะครับหลังจากได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่หัวเข่า นอกจากนี้ฮะก็มีรายงานจากนิซ่าคินเซล่าบอกว่าถึงแม้จะโดนวิจารณ์เป็นวงกว้างเรื่องขนาดทีมครับแต่เอนโซมาเรสกาคุมซ้อมกลุ่มนักเตะในตอนนี้อยู่26คนและมี4คนที่คาดว่าจะย้ายออกนะครับและก็ยังมี13คนที่คาดว่าจะถูกปล่อยหรือขายได้แยกซ้อมอยู่กับคูดิชินีซึ่งสโมสรกำลังทำงานในส่วนของการขายนักเตะขาออกอยู่นะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศรายชื่อสำหรับเกมที่เชลซีจะเจอกับเซอร์เวตนะฮะทีมจากสวิตเซอร์แลนด์เตะกันใน วันพฤหัสนะครับเอางี้ตัวหลักๆยังอยู่กันครบครับเนโต้กิลมูดริกดูบิรี่ฮอลไกเซโดนะฮะแต่ว่าคนไม่มีชื่อเนี่ยคือโฟฟาน่าสเตอร์ลิงเบนชิเวลแล้วก็โทซินน่าสนใจฮะทำไมโทซินไม่มีนะฮะแต่ว่าโฟฟาน่าเนี่ยผมว่าเขาน่าจะพักครับส่วนสเตอร์ลิงอ่ะรอปล่อยแล้วก็โฟฟาน่าเนี่ยผมว่าสภาพไม่ 100% นะฮะขณะเดียวกันข่าวซื้อขายย้ายทีมนะครับก็มีเรื่องคานิชุกูเมกาครับอาจถูกปล่อยยืมตัวแต่นั่นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีออปชั่นบังคับซื้อขาด ที่เหลือเนี่ยจริงๆแล้วมีรายละเอียด ของนักเตะเชลซีที่ก่อนตลาดซื้อขายจะปิดอีก11วันนะฮะโอ้โหมีนักเตะที่จะย้ายออกเยอะมากนะครับก็ไปดูในเพจแล้วกันเพียบเลยนะฮะที่จะปล่อยยืมที่ปล่อยยืมไปแล้วก็อูโกชุกวูซานโตสคาเลบไวลี่ซาโลลีนาอัลเซมิโนพวกนี้นะฮะ โอ้เยอะแยะมากมายนะฮะขณะที่ The Athletic รายงานครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตั้งค่าตัวของจาดอนซานโชไว้ที่40ล้านปอนด์และบางคนในยูไนเต็ดรู้สึกได้ว่าเชลซีจะยื่นข้อเสนอเข้ามานะฮะไปรู้สึกได้ไงก็ไม่รู้นะฮะอยู่ดีก็มีข่าวเชื่อมโยงเข้ามาขณะเดียวกันครับ Sky Sports รายงานว่าเชื่อว่านักเตะใหม่หลายคนที่เพิ่งเซ็นสัญญากับเชลซีเนี่ยต้องยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองเพื่อให้ได้ย้ายมาร่วมทีมนะครับ ขณะเดียวกันข่าวในช่วงดึกที่ผ่านมานะครับก็เป็น breaking news คือฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าอิปสวิชทาวน์เนี่ยก็บรรลุข้อตกลง Here we go ในการยืมตัวอามาโดโบรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสัญญายืมตัวนะครับแล้วก็มีออปชั่นในการซื้อขาดที่30ล้านปอนด์แต่ออปชั่นนี้น่าสนใจครับคุณผู้ฟังครับตรงที่ถ้าอิปสวิชรอดตกชั้น อิปสวิชจะ activate หรือว่าเปิดใช้งานการซื้อโบรยาได้อัตโนมัติคือง่ายถ้าเราจะขายโบรยาถาวรได้ก็ต่อเมื่ออิปสวิชรอดตกชั้นลักษณะแบบนั้นนะฮะขณะเดียวกันเบนจาคอบก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยไม่ได้พิจารณาที่จะดึงตัวโจโกเมสมาร่วมทีม นอกจากนี้เบนจาคอบก็บอกว่าริชเจมเนี่ยกลับมาจากปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเล็กน้อยได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เป็นสื่อเดียวที่รายงานนะที่เหลือยังไม่ได้มีรายงานว่าริชเจมกลับมาได้ในสัปดาห์นี้หรือเปล่าแต่อย่าลืมนะถึงกลับมาได้เนี่ยริชเจมก็น่าจะยังติดโทษแบนอยู่นะครับขณะเดียวกันครับข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยข่าวใหญ่สุดเรื่องการปล่อยนักเตะน่าจะเป็นเรื่องของอามาโดโบรยา นะครับ โบรย่านี่คือข่าวใหญ่สุดแล้วว่าออกไปอยู่กับก็หาทางปล่อยจนได้ครับเดี๋ยวดูฮะอีกไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวมีอีกเพียบแน่นอนสำหรับดีลของการปล่อยผู้เล่นออกจากทีมนะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับก็ เดี๋ยวผมหาข่าวเพิ่มเติมให้ตอนช่วงประมาณตี 4บ้านเรา นะฮะ ภาพล่าสุดของIG ของคาซาเดก็มีภาพเขากลับมาซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะจริงมีบทสัมภาษณ์ของโคพาเมอร์ด้วยครับหลังจากได้รางวัล นะฮะเขาบอกว่าโดยส่วนตัวเขาแล้วเนี่ยมันเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากๆครับหวังว่าเราจะสามารถเริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมทุกคนตื่นเต้นมากๆครับเต็มไปด้วยผู้เล่นดาวรุ่งผู้จัดการทีมและทีมงานที่ยอดเยี่ยมหวังว่าเราจะมีฤดูกาลที่ดีได้เป็นหน้าที่ของผมที่จะสร้างผลงานให้กับทางเชลซีนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโคพาเมอร์ที่พูดถึงหลังจากได้รับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ PFA นะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมหาข่าวอื่นๆให้เลยเพื่อนๆจะได้อัปเดต big deal อื่นๆที่เกิดขึ้นไปด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดไปเลยจบไปเลยทีเดียวเช้านี้ของเชลซีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวของเจ้าฟิลิกนะครับเพียงแค่รอชูเสื้อเท่านั้นที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆผมไล่ให้แล้วกันนะฮะแถมไปนิดนึงแล้วกันนะครับมีเรื่องของ โอยูเว่ดีลเล็กไม่เอาดีกว่านะฮะฟูลแลมครับใกล้ปิดดีลคว้าตัวโจชิมแอนเดอร์เซนครับจากคริสตัลพาเลซโอ้นี่ของดีเลยฮะเขาบอกค่าตัวอยู่ที่30ล้านปอนด์ครับจากรายงานของเดวิดออนสตีนนะครับซึ่งกำลังมีการเจรจาในขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจากที่ฟูลแลมเนี่ยล้มเหลวกับการดึงตัวเดียโก้คาร์ลอสคือดีลนี้น่าสนใจครับคุณฟังครับถ้าฟูลแลมปิดดีล โจชิมแอนเดอร์เซนได้นั่นแปลว่าพวกเขาอาจจะไม่ปล่อยมาร์เกฮีนะฮะ อาจจะสะเทือนถึงนิวคาสเซิลนะเพราะนิวคาสเซิลอยากได้มาร์เกฮีอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะที่เหลือก็ดูแล้วไม่น่ามีอะไรครับดีลเล็กๆไม่มีดีลใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้ฮะแน่นอนหลังเกมแมนซิตี้ในสิงห์บลูคาเฟ่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ